อะเต๋า
ฮะ
เป็นไรเต๋า
แลดผิด
โหและขวิดทำไมสภาพมึงเป็นขนาดนี้เนี่ย
จะ ละไม่
มามานี่เดินมาเร็ว
ละไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ล้มล้ม
มึงนี่เล่นเหมือนชีวิตจริงนี่
นี่กูทำท่ามึงนะเนี่ย
เออไปเถอะกูชอบ
มึงจำได้นะแกนอยุธยา แกนอยุธยา ไม่ต้องดูไม่ต้อง
แล้วเลียนแบบเสมือนซะด้วย มึงไปโดนแลกขวิดยังไงเข้าแบบ
เจ้า เจ้าเจ้าดูพ่อกูสิยังอยู่ไหม
ไปไปมึงไปเถอะ
โอ้โห
เดินดีๆ เฮ้ย แล้วผู้ชายคนที่ฉันชอบด้วยอ่ะ